ค่ะแนะนำค่ะแนะนำ
แนะนำค่ะ <laughs> ตั้งแต่เพื่อนยังไม่ใส่ชุดก็รู้สึกแบบน้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยเพราะแบบสวยแล้วพอเห็นเพื่อนใส่คือเพื่อนบอกว่าอยากได้สีนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเพื่อนใส่แล้วเออมันเป็นอย่างที่เพื่อนคิด อะไรเงี้ยว่าแบบเออเพื่อนสวย
โอ้โห thank you
มาแล้วก็มาจบที่ร้านนี้คือก่อนหน้านี้ตอนเช้าไปร้านอื่นมาแล้วก็รู้สึกแบบไม่สวยมันไม่มีที่ถูกใจอะไรเงี้ยค่ะใส่แล้วเต๋อบ้างไม่สวยเลยอะไรเงี้ยเพื่อนก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้อะไรจนมาถึงร้านเนี้ยคือเดินเข้ามาที่ร้านคือเห็นเสื้อผ้าหลายๆชุดแล้วเพื่อนก็รู้สึกแบบหน้าตาแบบอู้
ใช่
ใช่
ก็รู้สึก happy ค่ะที่สุดท้ายก็เจอ say yes to the dress เรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ
yes finally <laughs>
ตอนนี้ก็คือเหนื่อยแล้วก็เลยพร้อม <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณพี่ปามากๆนะคะที่ให้คำแนะนำเพื่อนมาเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะช่วยเหลือตลอดเลยแล้วก็สตาฟทุกท่าน
ค่ะ staff ด้วย
ช่วยเหลือทุกอย่างเลยค่ะ
staff น่ารักมากค่ะ staff ทุกคนคือน่ารักมากช่วยทุกอย่างเลยนี่นั่นก็เลยรู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองค่ะ สวัสดีค่ะชื่อจริงนะคะเพิ่งบินมาจากอังกฤษแล้วก็มาดูชุดที่ฟินาเล่ค่ะแล้วก็ได้ไปแล้วเป็นชุดไทยคือแว็บแรกที่เดินเข้ามาคือว้าวเลยเนาะ
อืม
และนี่คือเดี๋ยวนะแนะนำเพื่อนก่อนชื่อโบค่ะเพื่อนเจ้าสาววันนี้มาด้วยกันแว็บแรกที่เห็นคือเป็นไง
มาชม ค่ะ ว้าวก็แบบรู้สึกว่าเข้ามาแล้วหน้าตาเพื่อนแบบผ่องใสอะไรเงี้ยค่ะยิ้มแย้มแล้วก็รู้สึกว่าจบร้านนี้แหละอะไรเงี้ย
ใช่สุดท้ายก็จบร้านนี้จริงๆคือราคาสูงไหมก็สูงค่ะแต่ว่าคุ้มไหมคุ้มค่าค่ะเพราะพี่ปาคือใจดีมากแล้วก็
อืม
take care ทุกอย่างคือทุกอย่าง
บริการดี
บริการดีค่ะแล้วคือชุดมีให้เลือกหลากหลายแบบมากเออก็เลยเสียเวลาตรงที่เลือกชุดนานใช่ไหม
ใช่แล้วก็กลับมาชุดแรก
สุดท้ายก็กลับมาชุดแรกเพราะว่าเออตอนเดี๋ยวก็จะบินกลับอังกฤษแล้วก็เลยนั่นแหละสุดท้ายก็เลยได้ชุดก็เลยดี happy มากๆค่ะเพราะว่าเนาะไม่ได้กลับมาเลือกนาน
อืมมีเวลาแค่หนึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะก็
นาเล่ก็คิดถึงชุดแต่งชุดแต่งงานจากนิยายค่ะ
เออใช่
แบบเทพนิยายใช่เพราะว่า แบบแรกที่เดินเข้ามาก็คือเนาะมันอลังไปหมด
อืม
เออก็คือละลานตาไปหมดก็เลยนั่นแหละค่ะสิ่งที่คิด
สำหรับเพื่อนเจ้าสาวนะคะฟินาเล่ชื่อบอกค่ะมาแล้วจบค่ะไม่ต้องเหนื่อยไปที่อื่นค่ะมาที่นี่ที่เดียว
ตอนที่ลองคือตอนแรกตอนที่เห็นชุดก็คือรู้สึกว่าปิ๊งแหละเพราะว่าเราก็มี concept ในใจอยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเข้ากับเราหรือไม่เข้ากับเราอะไรอย่างนี้แต่พอใส่ปุ๊บคือรู้สึกว่าใช่เลยเพราะมันฟิตมันแบบ ความรู้สึกมันใช่อะค่ะมันไม่แล้วมันก็รู้สึกว่า tailor-made ด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันแคบตรงไหนยาวสั้นอะไรยังไงเดี๋ยวเขาจะจัดให้แล้วก็ประทับใจตรงที่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับมาไทยยังไง fitting มันก็ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเนาะไม่ต้องใช้เวลานานเพราะว่าหลายๆที่อาจจะต้องแบบ
มา fitting ก่อน
ล็อกวัน fitting ก่อนนี่นั่นแต่ว่าอันนี้คือเร็วเออนี้คือแบบทันใจมากว่ากี่วันก็ได้อันนี้คือเป็นตัวที่ประทับใจมากค่ะก็เลยแล้วชุดก็คือแบบใช่แต่ชุดแรกเลยแต่ว่าก็ได้ลองหลายๆตัว
อืม
ก็เลย happy ใช่นานๆทีเพื่อนจะสวยต้องแต่งหน้าสวยๆก่อน
เออ ใช่ใช่
<laughs> เครื่องประดับนี้นั่นด้วย
<laughs> น่ารัก แล้วอ่าที่เมื่อกี้นี้ FaceTime ใช่ไหมครับกับครอบครัวแล้วคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วรู้สึกไงมั่ง
คือเว็บแรกคือก็คือแม่ชอบมาก
อืม
แม่ชอบแบบชอบมากค่ะเพราะว่า
ว้าว
เพราะว่าเขาก็เป็นคนต่างชาติเนาะเขาก็เลยเหมือนแบบไม่เคยเห็นเดรสอะไรแบบนี้ด้วยแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบถูกใจมากว่าแบบชุดชุดแรกที่เราลองเนาะ
ใช่ชุดไทยสวย
ชุดที่เรา say yes to ใช่
ว่าใส่แล้วแบบสวย gorgeous
อืม
very
อืม
very gorgeous
ใช่เขาเลยบอกว่ามันมันเข้ากับมันเข้ากับทีมด้วยอะค่ะเขาก็เลย happy
ใช่
ได้เรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ เอนะ happy นะ
happy
happy <laughs> โอ้ยเหนื่อยใจ
ขอบคุณพี่ปามากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ